สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่าเว็บโนเวลเรื่อง จันทรานำพาสู่ต่างโลก ในบทที่ 61 ที่เป็นบทของผู้กล้า ซึ่งไม่ได้อยู่ในอนิเมะซีซั่นที่ 1 นะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ตอนค่ายฝึกนรก บทเพลงไว้อาลัยแด่ Forest Ox แค่ชื่อตอน ก็การันตีความปั่นได้แล้วครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปติดตามชมได้เลยครับ ภาพเปิดมาที่เหล่าเอลปาชั้นยอดจำนวน 15 ตน ที่ถูกคัดเลือกให้มาประจำการที่อาโซระเพื่อร่วมมือกับมาโคโตะในกลุ่มนี้มีอาจารย์มอนโด ไอเฮิร์นที่เคยโดนโทเอะอัดไปรอบนึง และยังมีสองสาวอควากับเอลิสรวมอยู่ด้วย ทุกคนต่างเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและมั่นใจในฝีมือของตัวเองล้วนๆ วันนี้เป็นวันแรกของการฝึก และพวกเขากำลังรอผู้สังเกตการทั้ง 3 คน มาโคโตะ โทเอะ และมิโอะด้วยความคิดที่ว่าเดี๋ยวจะได้เห็นการฝึกโหดของพวกเราแล้วอย่าตกใจเชียวล่ะ ซึ่งในระหว่างนั้นสามเทพของเราก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับ โทโมเอะยิ้มล่ามาเลย เธอบอกว่าโอ้โห สมกับที่เป็นหน่วยรบคัดพิเศษมารวมตัวกันได้เร็วจริงๆ มิโอะก็ทำหน้าเบื่อโลกแล้วบอกว่าดูแลพวกตัวประกอบนี่มันไม่น่าสนุกเอาซะเลย ส่วนมาโคโตะก็ทำหน้าเหมือนอยากจะกลับบ้านเต็มแก่ แล้วบอกว่าทำไมข้าต้องมาด้วยล่ะเนี่ยให้ชิกิมาก็พอแล้วนี่นา เห็นสภาพของผู้สังเกตการทั้ง3เช่นนั้นแล้ว พวกเอลป่าก็เริ่มหน้าเบี้ยว มอนโดบอกว่ามากันแล้วเหรอ ถึงจะมีคนที่ดูไม่มีใจ แต่พวกท่านคงจะมาแค่ดูการฝึกอิสระของพวกเราเฉยๆสินะ โทโมเอะจึงยิ้มกริ่มก่อนจะบอกว่าเสียใจด้วยนะ เรื่องนั้นถูกยกเลิกแล้วละ โทโมเอะประกาศแผนใหม่ในทันทีว่า วันนี้เราจะเปลี่ยนแผนกันน้อยข้า อยากจะให้พวกเจ้าแสดงฝีมือให้ดู พวกเจ้าจะต้องแบ่งทีมกันมาสู้กับพวกเรา มอนโดที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าเย้ยหยัน คิดว่านี่มันดูถูกกันชัดๆ โทโมเอะจึงพูดว่าแบ่งทีมละ5คน แล้วก็ทีมของมอนโดกับลูกศิษย์อีก2คน ให้มาสู้กับนายน้อยก็แล้วกัน จากนั้นเธอก็ประกาศเกณฑ์การผ่านที่ทำเอาพวกเอลป่าแทบจะหัวเราะออกมา สู้กับโทโมเอะหรือมิโอะแค่ทำให้พวกเธอคุกเข่าหรือเสียหลักได้ก็ถือว่าผ่านแล้ว ส่วนการสู้กับมาโคโตะแค่โจมตีให้โดนตัวเขาได้ครั้งเดียว นั่นก็ถือว่าผ่าน โทโมเอะบอกว่าถ้าทำไม่ได้แล้วก็ ตอนบ่ายก็ต้องเข้ารับการฝึกตามเมนูของข้ามอนโดจึงตอบตกลงอย่างว่าง่าย เขาจัดทีมที่อ่อนที่สุดไปสู้กับโทโมเอะทีมรองลงมาสู้กับมิโอะและทีมที่แข็งแกร่งที่สุด เขาขอไปสู้กับมาโคโตะโดยไม่รู้เลยว่าชะตากรรมที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตกำลังรอพวกเขาอยู่ ยกที่1พูดป่าปะทะโทโมเอะการต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นและจบลงใน 15 นาที โทโมเอะไม่ได้ชักดาบด้วยซ้ำเธอแค่ปล่อยหมอกแห่งความทรมานออกมา พวกพูดป่าทั้ง5ตนก็ล้มลงไปนอนดิ้นทุรนทุราย น้ำลายฟูปาก กรีดร้องโหยหวนจนหมดสติไปเอง พอจบเรื่องโทโมเอะก็หยิบเอกสารออกมา นั่งออกแบบลายฝักดาบกับกระบังดาบของตัวเองอย่างสบายใจ โคตรโหด ยกที่2คือ พูดป่าปะทะมิโอะมิโอะยืนนิ่งๆ ปล่อยให้จอมเวทของอีกฝ่ายไล่เวทไซแต่เวทมนต์กลับทำอะไรเธอไม่ได้เลย จากนั้นเธอก็ใช้ใยแมงมุมจับทั้ง5คนไว้เหมือนกับแมลง แล้วค่อยๆดูดพลังชีวิตจนหมดสติไปทุกคนเลย โดยที่เธอยังไม่ได้ขยับจากจุดที่ยืนเลยแม้แต่เซนเดียว พอจบเรื่อง เธอก็ไปนั่งบนก้อนหิน แล้วหยิบกระจกขึ้นมาเช็คเครื่องสำอาง โหดไม่แพ้กัน และยกที่3 1อาจารย์และ2ลูกศิษย์ปะทะมาโคโตะ มอนโดผู้มั่นใจในตัวเอง เสนอว่านายน้อย ลองต่อยข้าสักหมัดดูสิ จะได้รู้ว่าฝีมือท่านเป็นยังไง มาโคโตะที่เห็นความบ้าบิ่นนี้ก็ชอบใจอยู่น้อยๆเขาเลยจัดให้ดังตุบแค่หมัดเดียวของมาโคโตะก็ส่งมอนโดลอยและลิ้วหายไปสุดขอบฟ้า พอลูกน้องไปตามกลับมาได้ มอนโดก็สลบตาเหลือกไปเรียบร้อยแล้ว พวกที่เหลืออีก4คนรวมถึงอควาเอลิสก็โกรธมาก หาว่ามาโคโตะเล่นสกปรกเลยลุมโจมตีเขา แต่มาโคโตะก็แค่กางเกาะคุมตัวเอาไว้ แล้วปล่อยให้ทั้ง4ตนโจมตีทั้งดาบ เวท ธนู ใส่เกราะของมาโคโตะจนหมดแรงและล้มพับไปเอง ตอนเที่ยงพอเห็นว่ามาโคโตะเริ่มเบื่อ โทโมเอะก็เอาธนูออกมาให้ เขาก็เลยยิงธนูใส่ทั้ง4คนจนไม่มีแรงแม้จะคุกเขาแล้วก็เดินจากไปเฉยๆ นี่มันไม่ใช่การต่อสู้แล้ว นี่มันเหมือนกับการเล่นกับเด็กชัดๆ ผลลัพธ์ก็คือสอบตกทั้ง15ตน ความภาคภูมิใจของพวกเขาแหลกสลายไม่มีชิ้นดี โทโมเอะยิ้มเหยียบเย็นบอกว่าเอาละในเมื่อพวกเจ้าสอบตกกันหมดก็ต้องเข้ารับการฝึกของข้านะมอนโดพยายามจะเถียงว่าข้อตกลงคือฝึกแค่วันเดียวแต่โทโมเอะก็สวนกลับด้วยตรรกะสุดโหดว่าข้าบอกว่าจะเริ่มฝึกตอนบ่ายแต่ไม่ได้บอกว่าจะจบเมื่อไหร่นี่นะการฝึกของข้าอย่างสั้นที่สุดก็1 เดือนละนะพวกเอลปาสิ้นหวังกันสุดขีดพวกเขาคิดจะหนีแต่โทโมเอะก็ดับฝันสุดท้ายของพวกเขาซะก่อนโทโมเอะที่เผยความจริงอันน่าสะพรึงบอกว่าคิดดูให้ดีสิที่นี่ที่ไหนพวกเจ้ามาที่นี่ได้ยังไงที่นี่คืออาโซระโลกที่นายน้อยสร้างขึ้นมาไม่มีทางหนีออกไปได้หรอกหมู่บ้านของพวกเจ้าก็อยู่ในกำมือข้าถ้าทำตัวไม่ดีล่ะก็ข้าไม่สนหรอกนะว่าหมู่บ้านของเจ้าจะเป็นยังไงซึ่งคำพูดนั้นก็ทำให้พวกเขาสิ้นหวังโดยสมบูรณ์พวกเขาถูกขู่จนหัวหดกลายเป็นลูกไก่ในกำมือและแล้วค่ายฝึกนรก TM ก็ได้เปิดฉากขึ้น TM นั้นย่อมาจากโทโมเอะและมาโคโตะนะครับวันต่อมาเราก็ได้เห็นภาพของเหล่าเอลปากำลังฝึกอย่างหนักหน่วงพร้อมกับตะโกนใส่สโลแกนแปลกๆว่าลูกค้าคือพระเจ้าข้าจะคำนวณกำไรให้ถึงที่สุดกรุณาอุดหนุนยาของบริษัทคุซุโนะฮะด้วยเถอะครับใช่แล้วล่ะครับโทโมเอะไม่ได้ฝึกแค่ให้พวกเขาเป็นนักรบแต่เธอกำลังล้างสมองพวกเขาให้พวกเขากลายเป็นพนักงานขายยาชั้นยอดนี่คือแผนการลับของโทโมเอะที่จะสร้างกองทัพเซลแมนเพื่อขยายกิจการของบริษัทคุซุโนะฮะและทำให้มาโคโตะต้องทึ่งในอนาคตและเรื่องราวสุดปั่นของเหล่าเอลป่าผู้โชคร้ายก็จบลงตรงนี้ครับนี่คือบทเรียนราคาแพงที่บอกว่าอย่าได้ลองดีกับผู้ติดตามของมาโคโตะโดยเด็ดขาด บทที่ 64 วีรสตรีแห่งลิเมีย part 2มาดูกันครับว่าชีวิตของผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญมาเหมือนกันนั้นจะเป็นอย่างไรณปราสาทหลวงแห่งอาณาจักรลิเมียตอนนี้ผู้กล้าโอโตนาชิฮิบิกิผู้กล้าแห่งลิเมียที่มีเลเวลปัจจุบัน 188 เธอคือความหวังของอาณาจักรผู้ซึ่งเดินทางต่อสู้กับเผ่าปีศาจในสงครามแนวหน้ามาโดยตลอดแต่ทว่าณเวลานี้ฮิบิกิและปาร์ตี้ของเธอกลับมาที่ปราสาทในสภาพพ่ายแพ้ย่อยยับทุกคนในปาร์ตี้บาดเจ็บสาหัสและกำลังรับการรักษาอยู่ในห้องพักฟื้นมันคือความพ่ายแพ้ครั้งแรกของเธอและเป็นความพ่ายแพ้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดฮิบิกินอนอยู่บนเตียงพลางนึกย้อนไปถึงการต่อสู้อันน่าสะพรึงกลัวนั้นศัตรูในครั้งนี้ไม่ใช่เผ่าปีศาจแต่เป็นบางสิ่งที่แข็งแกร่งเกินจะจินตนาการเพียงตนเดียวฮิมิกิกำลังรำลึกถึงความพ่ายแพ้ของสหายร่วมรบแต่ละคนนาวันนักดาบความเร็วสูงที่ไวกว่าฮิบิกิเสียอีกเธอโจมตีใส่ศัตรูเป็นชุดเหมือนกับพายุแต่ว่าการโจมตีทั้งหมดของเธอกลับไม่ได้ผลโดยสิ้นเชิงศัตรู ไม่แม้แต่จะสะทกสะท้าน และสุดท้ายเธอก็พลาดท่าถูกเส้นใยสีดำจับตัวเอาไว้ และโดนโจมตีจนปางตายเป็นคนแรก เบรนดา อัศวินผู้พิทักษ์ที่คอยเป็นกำแพงให้กับปาร์ตี้ แม้เขาจะพยายามป้องกันอย่างสุดความสามารถ แต่เมื่อต้องรับการโจมตีที่หนักหน่วงขึ้นไป หลังจากที่นาวันล้มลง เกราะป้องกันของเขาก็ถูกทำลายลงในที่สุด วูดี้ จอมเวทอัจฉริยะฉายาแบตเตอรี่เคลื่อนที่ของลิเมีย ผู้เชี่ยวชาญแห่งเวทมนต์โจมตีระดับสูง แต่เวทที่ทรงพลังที่สุดของเขาก็ทำอะไรศัตรูไม่ได้เลย และสุดท้ายก็คือจิยะ ผู้ชายเวทฟื้นฟูที่มีพลังเวทมหาศาลเทียบเท่ากับฮิบิกิ เธอพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะรักษาทุกคน แต่สุดท้ายก็ถูกบทขยี้จนพลังเวทหมดสิ้นและสลบไปปาร์ตี้ที่แข็งแกร่งที่สุดของลิเมีย ถูกทำลายลงอย่างง่ายดายเช่นนั้น จุดที่ทำให้ทุกคนสิ้นหวังที่สุดก็คือหลังจากที่พวกเขาพยายามอย่างสุดชีวิต จนตัดขาของมันออกได้ข้างหนึ่ง ขาของมันก็งอกกลับขึ้นมาใหม่ในทันทีราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในตอนสุดท้ายเหลือเพียงฮิบิกิที่ยืนหยัดต่อสู้อยู่คนเดียว พลังเวทของเธอเหือดแห้ง ร่างกายอ่อนล้าเกินขีดจำกัด เธอรู้ดีว่าไม่มีทางชนะได้อีกแล้ว เธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งสุดท้ายที่ทำได้ นั่นคือการพุ่งเข้าแลกชีวิต ในจังหวะที่กรงเล็บของศัตรูแทงทะลุท้องของเธอ ฮิบิกิก็รวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย แทงดาบที่หักของเธอสวนเข้าไปที่ดวงตาของมันอย่างจัง ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง เลือดทะลักออกจากปาก ข้าจะตายแล้วงั้นเหรอ ภาพสุดท้ายที่เธอเห็นไม่ใช่สนามรบอันโหดร้าย แต่เป็นทุ่งหญ้าอันเงียบสงบ ก่อนที่สติของเธอจะดับวูบไป และแล้วตัวตนของศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวตนนั้นก็ได้ถูกเปิดเผยครับ มันคือแมงมุมดำแห่งหายนะ สิ่งมีชีวิตที่ถูกเกลียดชัง ซึ่งเดินทางไปทั่วโลกเพื่อกัดกินทุกสิ่งทุกอย่าง ใช่แล้วครับ ศัตรูที่เกือบจะฆ่าฮิบิกิและปาร์ตี้ของเธอนั้นก็คือมิโอะนั่นเอง แล้วทำไมฮิมิกิถึงรอดมาได้ นั่นเป็นเพราะการโจมตีครั้งสุดท้ายที่ดวงตาของมัน ได้เติมเต็มความหิวโหยของมิโอะได้ชั่วคราว มันจึงปล่อยพวกฮิมิกิไปนั่นเอง แต่ที่น่าขันก็คือความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ กลับทำให้ชื่อเสียงของฮิบิกิโด่งดังยิ่งขึ้นไปอีก เพราะในประวัติศาสตร์ไม่เคยมีใครรอดชีวิตจากการเผชิญหน้ากับแมงมุมดำหายนะได้เลย การที่เธอและปาร์ตี้รอดกลับมาได้ จึงถือว่าเป็นปาฏิหาริย์และทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวัน ก่อนที่มาโคโตะจะได้พบกับแมงมุมดำตนนั้น และทำพันธสัญญากับเธอ ฮิบิกิลืมตาตื่นขึ้นมาบนเตียงในปราสาทแต่แทนที่จะรู้สึกสิ้นหวังร่างกายของเธอกลับสั่นสะท้านไปด้วยความตื่นเต้นในที่สุดเธอก็ได้ค้นพบกับความพ่ายแพ้ที่เธอหิวโหยมาโดยตลอดความรู้สึกของการถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์แบบฮิบิกิกำหมัดแน่นด้วยดวงตาเป็นประกายบอกว่าข้าจะชนะให้ได้ชนะให้ได้อย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับความพ่ายแพ้แล้วเจอกันบัดนี้ฮิบิกิได้พบเป้าหมายใหม่ที่ชัดเจนแล้วนั่นคือการตามล่าเอาชนะแมงมุมดำแห่งหายนะตนนั้นให้จงได้โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าศัตรูคู่อาฆาตของเธอได้กลายไปเป็นผู้ติดตามที่ซื่อสัตย์ของชายหนุ่มอีกคนหนึ่งไปเสียแล้วและแล้วเรื่องราวเสริมของฝั่งวีรสตรีหรือผู้กล้าฝั่งหญิงก็จบลงตรงนี้ครับเป็นการปูเรื่องราวความขัดแย้งในอนาคตที่น่าสนใจมากถ้าวันหนึ่งฮิบิกิต้องมาเผชิญหน้ากับมาโคโตะและมิโออีกครั้งเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปต้องรอติดตามกันยาวๆนะครับและบทต่อไปคือบทที่ 65 ที่มีชื่อว่าผู้กล้าแห่งกริโทเนีย part 2อิวาฮาชิ โทโมกิวีรบุรุษแห่งจักรวรรดิกริโทเนียเลเวลปัจจุบันของเขาในตอนนี้ก็คือ 389 ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดเลเวลของเขาสูงกว่าฮิบิกิเกินเท่าตัวนั่นเพราะจักรวรรดิส่งเขาไปรบในแนวหน้าอย่างต่อเนื่องทำให้เขา level up อย่างบ้าคลั่งโทโมกิที่พูดกับเจ้าหญิงลินลี่ว่าผู้กล้าแห่งลิเมียเลเวลแค่138เองเหรอแบบนั้นจะมาช่วยอะไรข้าได้กันเขาพูดออกมาด้วยความรู้สึกดูแค้นอย่างไม่ปิดบังในสายตาของเขาฮิบิกิยังคงอ่อนแอเกินไปโทโมกิในตอนนี้เขาหลงละเลงอยู่กับพลังที่เขาได้รับมาอย่างเต็มที่เขาเชื่อว่าเจ้าหญิงลินลี่ผู้เลอโฉมนั้นตกหลุมรักเขาอย่างหัวปักหัวปั๊มและทุกคนในปาร์ตี้ของเขาก็หลงไหลในตัวเขาอย่างมากทั้งหมดนี้เป็นเพราะดวงตาปีศาจของเขาที่สามารถสะกดใจหญิงสาวได้แต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยก็คือเจ้าหญิงลินลี่และทางจักรวรรดิรู้เรื่องดวงตาของเขาตั้งแต่แรกแล้วและได้เตรียมวิธีรับมือไว้เรียบร้อยโทโมกิเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่กำลังถูกเชิดอย่างสมบูรณ์แบบปาร์ตี้ของโทโมกิประกอบไปด้วยหญิงสาว3คนกิเนเบียอัศวินหลวงที่แข็งแกร่งที่สุดและเชี่ยวชาญการป้องกันโมลาเด็กสาวอายุเพียง 12 ปีผู้อัญเชิญมังกรและยูกินัตสึนักวิจัยและนักเล่นแร่แปรธาตุอัจฉริยะทั้ง3คนต่างหลงไหลในตัวโทโมกิเพราะผลของดวงตาปีศาจและเขาก็ได้สร้างฮาเลมของตัวเองขึ้นมาและที่น่าขยะแขยงที่สุดก็คือมีการบรรยายชัดเจนว่าเขาได้ลงมือกับผู้หญิงทุกคนในปาร์ตี้แล้วรวมถึงโมลาเด็กสาวอายุ 12 ปีด้วยในขณะที่โทโมกิกำลังเพลิดเพลินกับมื้ออาหารในสวนสวยกับฮาเลมของเขาเจ้าหญิงลินลี่ก็ได้ขอตัวออกมาทำธุระซึ่งธุระของเธอนั้น ดำมืดยิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ภาพตัดมาที่ห้องทดลองลับแห่งหนึ่งลิลลี่กำลังคุยกับนักเล่นแร่แปรธาตุชายวัยกลางคนเกี่ยวกับยาที่เธอสั่งให้พัฒนาขึ้นมามันคือยา elixir ที่ช่วยเร่งการเจริญเติบโตและเพิ่มพลังเวทซึ่งถูกผสมลงในอาหารของโทโมกิและทุกคนในปาร์ตี้ของเขาโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเมื่อเธอได้ข้อมูลที่ต้องการครบแล้วนักเล่นแร่แปรธาตุคนนั้นก็บอกว่าแล้วต่อไปเราจะพัฒนาอะไรต่อดีขอรับหรือว่าจะพัฒนาจุดจุดจุดลิลลี่ก็ยิ้มอย่างเย็นเยียบบอกว่าพอแค่นั้นแหละขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดนะในขณะที่นักเล่นแร่แปรธาตุยังคงงุนงงอยู่ลิลลี่ก็แทงมีดสั้นในมือของตนเข้าที่ร่างของเขาอย่างเลือดเย็นจากนั้นเธอก็หันไปสั่งนางกำนัลที่ถูกล้างสมองจนหมดสิ้นแล้วว่าจัดการนั่นซะแล้วเผาบ้านหลังนี้ทิ้งทำให้ทุกอย่างในห้องนี้กลายเป็นเถ้าถ่านแล้วเจ้าก็จงมอดไหม้ไปพร้อมกับคนสำคัญของเจ้าที่อยู่ตรงนั้นซะเข้าใจนะเธอสั่งการฆาตกรรมและทำลายหลักฐานทั้งหมดอย่างไม่สะทกสะท้านเราได้เห็นความคิดที่แท้จริงของเจ้าหญิงลิลลี่แล้วนะครับเธอไม่ได้รักโทโมกิเลยแม้แต่น้อยเธอแค่แสร้งทำเป็นหญิงสาวในอุดมคติของเขาเพื่อที่จะควบคุมเขาแผนการของเธอก็คือการปั้นให้โทโมกิกลายเป็นทรราชแล้วใช้เขาเป็นหุ่นเชิดเพื่อยึดครองจักรวรรดิหลังจากจบสงครามเธอกลับไปที่ห้องของตนเองเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดแล้วหยิบเอกสารแผนการชิ้นต่อไปขึ้นมามันคือแผนการพัฒนาอาวุธชนิดใหม่ที่ได้ไอเดียมาจากโทโมกิมันคืออาวุธที่เด็กๆผู้ไร้พลังคนชราที่ไร้เรี่ยวแรงหรือใครก็ตามที่ไม่มีอะไรเลยสามารถใช้มันได้อาวุธที่ไม่สนใจระดับพลังเวทอาวุธที่ยุติธรรมอย่างแท้จริงความทะเยอทะยานสูงสุดของเธอไม่ใช่แค่การยึดครองจักรวรรดิแต่คือการทำลายเผ่าปีศาจเทพธิดาและศาสนาของเธอให้สิ้นซากลิลลี่มองเอกสารในมือดวงตาเปล่งประกายอย่างน่ากลัวก่อนจะบอกว่าปืนนั่นคือชื่อของมันข้าต้องรีบสร้างมันขึ้นมาให้จงได้ และเรื่องราวสุด dark ของฝั่งวีรบุรุษกริโทเนียก็ได้จบลงตรงนี้ครับโทโมกิเป็นเพียงวีรบุรุษจอมปลอมที่ถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ส่วนตัวร้ายที่แท้จริงคือเจ้าหญิงลิลลี่ผู้แสนอำมหิตและตอนนี้เธอกำลังสร้างปืนซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากโลกเก่าของมาโคโตะขึ้นมาโลกใบนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแท้จริงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแบรเฟนของเราเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เพื่อนหมีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย